นะครับ
ของยี่เซยังไม่มีใช่ไหม
ของยี่เซยัง
จับคราวที่แล้วก็เป็นของ
อยู่ที่ไหนไงบ้างและมีการนัดแนะการส่งยาจุดพักยาเขามีที่ไหนบ้างในที่ของเชียงใหม่ลำพูนลำปาง นี่เราก็เข้าทำการตรวจสอบ
ก็คือมันอัพราคาขึ้นมาด้วยนะครับเรื่องความเป็นฟุ้ง
ปกติก็ประมาณนี้ประมาณ200 บาท
เนาะแสงไฟมันจัดจ้านเลย
วันนี้ทำไมมุ้งมิ้งอ่ะ
ต้องคอยมึกอ่ะ
เออ
ของเรา
ยาบ้าฟรุ้งฟริ้งนี่มีเฉพาะลำปางลำพูนเชียงใหม่เหรอคะ
สายชายแดนฝางก็ประมาณนั้นนะครับ เป็นแหล่งพักยาที่พักที่ขายที่เราขยายจากคราวที่แล้วซึ่งจะมีอีกนะเดี๋ยวเราจะขอขยายผลต่อนะครับ
อยากจับผู้ต้องหาสั่งการจับผู้ต้องหา
ลักษณะ
สุกิจ ทำกี่รอบแล้ว
แต่ตำรวจสเปนนี่เขาไอ้สเปนนี่เขารู้
ลำปาง
พี่ครับลองถามตำรวจสเปนในบ้านเขามียา
พอดี ยึดยามาพอดี เท่าไหร่นี่80เลย ดูชมคนตั้ง <laughs> ฟุ้งฟิ้ง
ต้องมอบโลกให้แจ็คนะ
อันนี้เขาก็รับค่าจ้างคนประมาณ 30,000เลยนะสีนะเพราะเป็นสีน้ำเงิน นะครับตอนนี้เป็นสีเนี่ยสีที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีที่มันสามารถมองเห็นได้ในกลางคืน นะครับ
เห็นง่าย
ไอ้มึงเอาอีกแล้วไอ้มือ